ท่าไหร่ในแต่ละกระดาน นะและจริง energy เนี่ยเวลาเราใช้เนี่ยมันจะไม่ตายตัวนะ มันจะมีมากบ้างน้อยบ้างทั้งที่เป็นกระดานเดียวกัน แต่เราสามารถเข้าไปตรวจสอบได้ว่าใช้ประมาณไหนนะวิธีการตรวจสอบว่าแต่ละกระดานเนี่ยใช้ energy เท่าไหร่นะก็ให้เราไปที่ Smart Contract เลยครับถ้าเข้าที่เว็บไซต์นี้ก็กดตรงรูปที่มันเป็นรูปโซ่ที่ชื่อว่า OXCASH เนี่ย นะ กดเข้าไปให้ไปที่ Smart Contract ครับไปที่ Blockchain นะเมื่อครับเมื่อกี้ผมแชร์หน้าจอยังใช่ไหม เดี๋ยวผมแชร์หน้าจอ หรือว่าแชร์แล้ว โอเคครับ เราสามารถเข้าไปตรวจสอบได้ที่ Blockchain ของ Tron นะวิธีการเข้าไปนะ ถ้าเราเลื่อนลงมาเราจะเห็นนะครับเนี่ยคำว่า OXCASH แล้วก็มีเลข TVQ นะครับก็คือเลข Smart Contract เนี่ยแล้วมันมีรูปโซ่อยู่ท้ายๆเนี่ยกดเข้าไปครับ มันก็คือจะไปที่ Blockchain ของ Tron นะฮะ แล้วเรามาตรงคำว่า transaction นะ transaction คือการทำธุรกรรมนะตรงนี้กดเข้าไปครับตรง transaction นะเมื่อเรากดเข้าไปเสร็จปุ๊บนะครับ เราก็มาดูตรงนี้ครับ ตรงนี้มันจะบอกครับว่า สมมติเราจะดูกระดาน200เนี่ยมันใช้ energy เท่าไหร่ อันนี้คือกระดาน200เนาะที่เขา เมื่อ2นาทีที่ผ่านมา เรากดเข้าไปดูตรง hash นะกดเข้าไปดูที่ hash อันนี้เราจะไปดู200นะว่าใช้เท่าไหร่เราก็กดเข้าไปครับ เดี๋ยวผมพาไปดู แล้วให้เรามาสังเกตตรงนี้ครับเนี่ย มันจะมีคำว่า ของคนเนี้ยรหัสเนี้ยที่อัปเกรดไปเนี่ย200เหรียญนะครับ เขาจะใช้ energy 300K นะหรือว่าประมาณ 340,000 energy นะเรียกสั้นๆก็ 300K นะ 341K นะครับดังนั้นเวลาเราซื้อแก๊สเนี่ยกระดานแรกเนี่ยมันจะใช้ไม่เกิน 400K แก๊สนะไอ energy มันจะเกินไม่เกิน 400,000 นั้นเวลาเราซื้อเราก็ซื้อเท่าไหร่ครับ ร้อยละ 10K ครับแต่ละโทษทีร้อยละ10เหรียญ แต่ละ เหรียญ ดังนั้นตรงนี้ถ้าใครจะซื้อครับก็คือ 4x นะรวมแล้วนะกระดานแรกใช้เท่าไหร่ครับ240 TRX แค่นี้ครับอันนี้คือกรณีที่เราซื้อแก๊สมันจะประหยัดกว่าการที่เราเสียค่าธรรมเนียมเพราะค่าธรรมเนียมนะครับ200เหรียญเป็นค่ากระดาน อีก200เหรียญครับที่เราจะต้องโอนเผื่อไว้รวมแล้วก็คือ400เหรียญ นะซึ่งมันแตกต่างกับ240เหรียญนะครับ ก็อยู่ที่เราเลือก นะ ทีนี้มาดูกระดานถัดไปเหมือนเดิมเช่นเดิมครับเมื่อกี้เราดูกระดาน200ใช่ไหมล่ะตัวเราจะไปดูกระดาน400นะ เราก็ไปกดดูตรงกระดาน400ครับ นะไหนที่เป็น400เนี่ย400เนี่ย นะเราก็ไปดูที่ว่า เขาใช้ energy เท่าไหร่กดเข้าไปดูที่แฮชเหมือนเดิม กระดาน400นะครับจะใช้ energy 200K นะ ใช้น้อยกว่า กระดานที่1นะ ดังนั้นเวลาเราซื้อ energy กระดาน ที่2เนี่ย จำง่ายๆว่าร้อยละ10เหรียญ นะดังนั้นเราก็ต้องซื้อประมาณเท่าไหร่ครับตรงนี้25เหรียญ TRX ถูกไหมนี่คือกระดานที่2นะบวกค่ากระดานอีก400รวมเบ็ดเสร็จก็คือ425 TRX นะหรือว่าจะซื้อเผื่อไว้ก็ได้250 230 TRX ก็ว่าไปนะ อันนี้คือกระดาน200เอ้ย400ก็ที แล้วกระดานอื่นก็เช่นเดียวกันครับวิธีการเข้ามาตรวจสอบที่นี่แหละ ดูกระดาน 1,600 ก็ได้ กระดาน 1,600 เนี่ยใช้ AC นะต้อง 1,600 ใช้เท่าไหร่ก็ใช้แค่108 K เห็นไหมแต่ ตัวเลขนี้ครับมันจะไม่ตายตัวนะเพื่อน นะเพื่อที่จะไม่ให้ ขาดตกบกพร่องหรือว่า energy ไม่พอเนี่ย ก็ใช้เทคนิคอย่างนี้ครับ กระดานที่1เนี่ย40เหรียญ กระดานถัดไปกระดานละ30เหรียญครับในการซื้อ K ซื้อ energy ครับ โอเคครับ
ค่ะมีท่านใดสงสัย อีกไหมคะเรียนเชิญสอบถามได้เลยค่ะ นะคะเรียนเชิญท่านต่อไปค่ะ นะคะ มีท่านใดสงสัยประการใดค่ะเรียนเชิญสอบถามเปิดไมค์เลยค่ะ เงียบค่ะโค้ชค่ะ
น่าจะหมดคำถามนะครับ
น่าจะเข้าใจ ในหมดคำถามค่ะนะคะ
เพื่อนสอบถามครับ
เชิญค่ะ
ถ้าตัว Energy ต้องไปซื้อที่ไหนครับ
Energy เนี่ยมันก็จะมีแหล่งขายนะครับ ทีนี้คนที่เข้ามาใหม่เนี่ยอาจจะยังซื้อไม่เป็นเดี๋ยว ผมพาสมาชิกไปดูแล้วกันนะครับที่ว่าเคยซื้อเนี่ยเราซื้อที่ไหนนะครับ การซื้อ Energy เนี่ยนะครับ ก็จะมี Energy เนี่ยถ้าเราเรียกมันก็คือเป็นแก๊สถูกไหม ให้เราจำลองภาพปั๊มที่ขายน้ำมันนะ ที่ขายแก๊สนะครับมันก็จะมีอยู่หลายที่ถูกไหมขายแก๊สดังนั้นขาย Energy ขายแก๊สไม่ได้เกี่ยวกับออกแก๊สนะ มันไปมีบริษัทนะ ที่เขาเหมือนเขาเปิดปั๊มน้ำมันนะแล้วเราไปซื้อน้ำมันเขาเพื่อให้รถเราวิ่งไปอ่ะตรงนี้ก็เหมือนกันนะก็เหมือนกับว่าเราเนี่ยไปซื้อแก๊สในแต่ละปั๊มนะครับ แก๊สเนี่ยมันจะอยู่ที่ผมซื้อประจำนะครับผมจะซื้อที่ เทเลแกรมนะครับ ใครที่ยังไม่ได้ติดตั้ง Telegram นะ ท่านก็ลองไปศึกษาวิธีการติดตั้งดูนะใน YouTube นะ รูปร่างหน้าตาของ ไอ้ตัว Telegram นะมันเป็นตัวนี้ครับ เป็นตัวนี้นะที่ชื่อว่า Telegram ตัวนี้นะ ที่ผมใช้บ่อยๆเลยนะครับผมก็จะมีตัว ซื้อแก๊สของ OXCASH ครับ OXCASH ก็มีแก๊สขายนะแต่มันแยกคนละส่วนแค่นั้นเอง มันจะมีกลุ่มนะ Telegram ที่เป็น OXCASH Office กับ OXCASH Energy Buy นะ วิธีการซื้อในนี้ก็ ไม่ได้สลับซับซ้อนนะครับ เดี๋ยวผมลองกดเข้าไปดูก่อนนะ OXCASH Energy Buy นะเวลาเราสั่งซื้อแก๊สเนี่ย เขาจะมีเลขกระเป๋า เหมือนว่าเราจะซื้อน้ำมันอ่ะเราจะต้องจ่ายตังค์ให้ใครในนี้ก็เหมือนกันเวลาเราจะซื้อแก๊สเนี่ยเราจะต้องจ่ายตังค์ให้ใครนะครับ อันนี้พี่โฉมเห็นหน้าจอผมอยู่มั้ย
เห็นค่ะเห็นค่ะ
โอเคเครื่องนึงผมมันค้างผมก็เลยดูว่ามันไม่ไป เนี่ยครับแก๊สเนี่ยครับเวลาเราซื้อเขาจะมีราคาเหมือนปั๊มน้ำมันเลยนะเวลาเราซื้อมันจะมีราคาเช่นถ้าเราต้องการ 100K ก็คือ10 เหรียญนะครับเมื่อกี้อย่างที่บอกว่าเราจะอัปเกรดกระดานแรกซึ่งมันใช้ 400K นะ ดังนั้นเราก็ต้องซื้อเท่าไหร่ครับ40 เหรียญ TRX นะส่วนวิธีการซื้อนี่ครับ ใน TronLink Pro ครับเราสามารถซื้อได้จากตรงนั้นเลยนะซึ่งเดี๋ยววิธีการเนี่ยเราก็ต้องไปเรียนรู้กับผู้แนะนำท่านอีกทีนึงนะครับว่าเราจะซื้อเนี่ยซื้ออย่างไรแล้วเวลาเราส่งเราจะส่งอย่างไงนะเวลาเราซื้อเสร็จเราก็ต้องมาส่งในนี้ด้วยนะ เขาถึงจะรู้แล้วเขาถึงจะส่งไอ้ตัว พลังงานหรือว่า energy เนี่ยไปให้เราใน TronLink Pro นะครับ โอเคนะงั้นในเรื่องของ Telegram เนี่ยเราก็ต้องประสานกับทางทีมงานของเราว่าเราอยากฝึกการซื้อแก๊สเนี่ยไปทำได้ยังไงเราอาจจะได้เอาไปใช้ตอนที่เราอัปเกรดกระดานเพิ่มขึ้นไปแทนที่เราจะเสียค่าธรรมเนียมเราก็มาเปลี่ยนเป็นการซื้อแก๊สเพื่อที่จะประหยัดเหรียญได้ด้วยนั่นเองนะครับโอเคครับเชิญครับขอบคุณน้องทิมมี่ครับ
ค่ะเรียนเชิญท่านต่อไปค่ะเปิดไมค์สอบถามได้เลยค่ะนะคะให้อีกสักหนึ่งคำถามนะคะเรียนเชิญค่ะ
โค้ช ผมวิรนันท์ครับโค้ชครับ
เชิญค่ะ
ครับพี่บ่าวเชิญครับ
ครับรบกวนนิดนึงโค้ชสมมติว่าเราจะซื้อแล้วก็เราดูที่ H แล้วเนี่ยครับสมมติซื้อที่400เนี่ยเราดูที่ H เราแก๊สเราบวกเหลือไปเนี่ย เราเอาเงินเข้าไปใน TRX ตัวที่เราซื้อได้เลยไหมโค้ชครับเพื่อเราจะได้ไม่ต้องไปเข้าที่ Telegram ครับตัวนี้มันจะไปแบ่งจ่าย แก๊สได้เลยไหมครับ
ใน TronLink Pro ใช่ไหม ใช่ไหมครับ
ใช่ครับผมใช่ครับ
วิธีการซื้อเราก็ซื้อใน TronLink Pro ครับ เดี๋ยวผมขออนุญาตแชร์หน้าจอแป๊บนึง จะได้เห็นนะแป๊บนึงนะ เดี๋ยวผมแชร์ในมือถือผมขึ้นไปแป๊บนึงนะครับ เรื่องการ ซื้อแก๊สเนี่ยมันเหมือน มันเป็นส่วนเพิ่มเติมขึ้นมาจาก OXCASH เพื่อความประหยัด นะเพื่อความประหยัด ถ้าเราไม่ซื้อก็ได้ครับแต่ถ้าเกิดเราซื้อเราก็จะประหยัดมากขึ้นนั่นเองนะครับ แป๊บหนึ่งเดี๋ยวผมกำลังแชร์หน้าจอไปจะได้บอกว่าวิธีการซื้อเนี่ยซื้อแบบไหน นะ เราซื้อเสร็จปุ๊บเราก็ต้องไปส่งแก๊สด้วยนะ ผมเนี่ยจะเป็นพนักงานส่งแก๊สตลอดเลย โอเคเดี๋ยวผมแชร์ขึ้นไปนะครับ แชร์ โอเคครับ การซื้อแก๊สเนี่ยนะอันดับแรกเลย นะ เราก็เข้าไปซื้อใน TronLink Pro นี่แหละ ตรงนี้ครับ ซื้อที่ TronLink Pro เราเนี่ย การซื้อก็เหมือนกันโอนเหรียญไม่ให้เขา นะโอนเหรียญไม่ให้เขา ดังนั้นวิธีการก็คือ เราก็ต้องมีเหรียญอยู่ใน TronLink Pro เราก่อนนะก่อนที่เราจะซื้อสมมติว่าเราจะซื้อ40เหรียญเนี่ย นะอันดับแรกเลยครับเราก็ต้องไปที่กลุ่ม Telegram ที่เขาขาย นะเพื่อที่จะไปเอาอะไรครับบัญชีของเขามานะสมมติว่าเราอยู่ในกลุ่มของ OXCASH Energy Buy นะ เขาจะบอกเราครับว่า ถ้าเราจะซื้อแก๊สนะให้คุณโอนเหรียญเนี่ยมาที่กระเป๋าหมายเลขนี้เห็นไหมครับเขาจะบอกเรา ก็คือโอนเหรียญเราจะซื้อเท่าไหร่สมมติว่าเราจะซื้อ40เนี่ยครับ เราก็ต้องโอน40เหรียญเนี่ยมาที่กระเป๋าใบนี้ ซึ่งเป็นกระเป๋า แก๊ส คือเราต้องคัดลอกนะคัดลอกไอ้ตัวเลขกระเป๋าก็คือ TDY นะตัว TDY หลังจากเราคัดลอกเสร็จแล้วก็กลับมาที่เหรียญอยู่ด้วยนะครับตอนที่เราอัปเกรด240เป็นเบื้องต้นมากกว่านี้ก็ได้นะครับ แต่เราจะเอา40เหรียญเนี่ยไปซื้อแก๊ส วิธีการนะครับเราก็แค่คลิกมาตรงนี้เหมือนโอนเหรียญนะการซื้อแก๊สก็เหมือนโอนเหรียญนี่แหละ นะโอนไปที่ร้านแก๊ส นะมันจะมีคำสั่ง send นะ send ก็คือการส่ง TRX ไปให้เขา นะ ก็กดเข้าไปครับที่เมนู send ซ้ายมือล่าง นะเสร็จแล้วเมื่อกี้เราก็วางไอ้ตัวเลขกระเป๋าของปั๊มแก๊สเนี่ยวางลงตรงนี้นะครับ ของผมเนี่ยจะบันทึกไว้ นะเป็นกระเป๋าแก๊สเนี่ยก็คือเลขกระเป๋าแก๊สของร้านแก๊สเมื่อสักครู่นะ เราก็วางลงไปเสร็จแล้วก็กด next แล้วเราก็ใส่จำนวนเข้าไปครับว่าเราจะซื้อเท่าไหร่ล่ะ เราบอกจะซื้อ 400K เราก็ต้องโอนเหรียญไป 40 เหรียญ นะหลังจากนั้นก็กด send นะพอ send อะไรเสร็จสรรพเรียบร้อยเสร็จปุ๊บเนี่ย ขั้นตอนถัดไปเนี่ยเราก็ต้องไปแจ้งที่ปั๊มเขาด้วย ว่าตอนนี้เราซื้อแก๊สไปนะให้คุณส่งแก๊สมาให้เราหน่อย นะฮะวิธีการที่เราจะต้องไปแจ้งกับปั๊มแก๊สก็คือ เราเนี่ยจะต้อง copy กระเป๋าของเราไปครับ นะกระเป๋าของลูกค้าคนที่ซื้อ นะเราต้อง copy กระเป๋าตรงนี้ไปครับ เพื่อที่จะส่งไปให้ร้านแก๊สนะตรงนี้นะ เลขที่กระเป๋า เราก็ คัดลอกไปตรงเล็กๆนะมีหลายร้านนะแต่สำหรับผมร้านแก๊สตัวนี้จะเร็วหน่อยครับนับ1 ถึง 10ประมาณนี้นะ <laughs> 10 นาทีเพราะมันเป็น real time แก๊สสมัยนี้กับสมัยก่อนจะต่างกันวิธีการส่งแก๊สเมื่อกี้เราซื้อถูกไหมครับการซื้อเราโอนเหรียญมาที่ร้านแก๊ส40 เหรียญส่วนวิธีการส่งถ้าเราไม่รู้ว่าจะส่งเนี่ยเราดูตัวอย่างข้างบนก็ได้นะวิธีการส่งเราก็คือเขาจะเขียนคำว่า send ครับ send เหมือนบอกในว่า send ไอ้ที่ฉันซื้อแก๊สมาสักครู่เนี่ยมาที่กระเป๋าฉันหน่อยนะแล้วเราก็วางกระเป๋าเราลงไป นะครับ พอวางเสร็จปุ๊บเนี่ยฮะระบบมันก็จะแจ้งกลับมาภายในนับ1 ถึง 5นะระบบมันจะแจ้งกลับมาเลยว่าฉันได้ส่งแก๊สมาให้คุณแล้วนะ วิธีเขาแจ้งกลับมาคือตัวนี้ครับผมยกตัวอย่างของท่านนี้แล้วกัน เนี่ยสมมติว่าเราส่งอันนี้ เมื่อกี้เราพิมพ์คำว่า send นะแล้วระบบมันเนี่ยมันก็จะส่งออกมาเลยแบบนี้ครับ เขาบอกว่า ฉันได้ส่ง 400K ไป ที่กระเป๋า คุณแล้ว ลองไปตรวจ ประมาณ5 นาที ระบบมันจะแจ้งครับที่เนี่ยมันก็จะมาอยู่ตรงนี้ครับ ช่อง Energy ตรงนี้จะเข้ามาตรงนี้ครับ 399K อยู่ตรงนี้แค่นี้ครับวิธีการซื้อแก๊สนะเดี๋ยวนี้ซื้อแก๊สเร็วนะครับไม่ได้ซื้อแก๊สช้า โอเคเนาะประมาณนี้ครับ เชิญท่านอื่นครับ
ค่ะเรียนเชิญท่านถัดไปค่ะเปิดไมค์สอบถามได้เลยค่ะ เรียนเชิญค่ะมีคำถามอีกไหมคะ ค่ะ อ๋อ ไม่มีคำถามเงียบแล้วค่ะโค้ชคะ
โอเคครับก็ ยังไงก็ทุกคนนะครับลองมาศึกษาธุรกิจ OXCASH อย่างจริงๆจังๆนะครับ นะถ้าเราบอกว่าใครที่กำลังหางานทำนะผมว่า OXCASH เนี่ยถือว่าเป็นงานหลักท่านได้เลยทีเดียวนะครับซึ่งผลลัพธ์ที่มันเกิดขึ้นมาเนี่ย ก็ได้แสดงให้กับทุกท่านได้เห็นแล้วแล้วถ้าเกิดทุกท่านยังไม่มั่นใจทุกท่านก็สามารถเข้าไปตรวจสอบด้วยตัวของท่านเองนะที่เว็บไซต์ที่ชื่อว่า ox.cash นั่นเองนะครับครับคืนไมค์กับท่าน MC ครับเชิญครับ
ขอบพระคุณท่านยุทธมากค่ะขอทุกท่านกดหัวใจรัวๆนะคะเพื่อเป็นการขอบคุณท่านโค้ชยุทธอีกครั้งหนึ่งค่ะขอบคุณทุกท่านค่ะนะคะทุกท่านคะวันนี้ค่ะก็มาถึงเวลานะคะสัมมนาเราก็มีการเลิกลาค่ะกับ ได้เวลาที่เราจะปิดการประชุมและก่อนอื่นที่เราจะปิดการประชุมสำหรับวันนี้นะคะทุกท่านคะพรุ่งนี้เช้าค่ะเราเจอกันตั้งแต่ 7 โมงเช้าถึง 8 โมงเช้านะคะ 7 โมงตรงเราจะเจอกับสภากาแฟของแต่ละกลุ่มค่ะนะคะใครกลุ่มท่านนะคะก็เรียนเชิญไปจิบกาแฟหลากรสชาติกันค่ะมีหลากหลายมีอะไรที่เราทำในพื้นฐานของแต่ละวันมาคุยกันในยามเช้าค่ะของแต่ละกลุ่มนะช่วง 7 โมงเช้าถึง 8 โมงเช้าและ 8 โมงเช้าค่ะถึง 9 โมงครึ่งค่ะเราจะพบกับห้องซูมสภากาแฟใหญ่นะคะท่านจะพบกับท่านโค้ชยศอีกครั้งหนึ่งพบกับอาจารย์นรินทร์พบกับ ท่านอาจารย์บุญยงบุญเรืองค่ะท่านจะได้พบกับหลากหลายกับแชร์ประสบการณ์ของหลายๆท่านค่ะสำหรับช่วงโอวีช่วงสำหรับสภากาแฟช่วงเช้า 8 โมงเช้าถึง 9 โมงครึ่งค่ะและสำหรับทุกวันค่ะ 19 นาฬิกาถึง 21 นาฬิกาโดยประมาณค่ะนะคะท่านก็จะพบกับ OPP ค่ะจะมีการบรรยายแผนนะคะแล้วก็ได้พบกับ Why of Cash ของแต่ละท่านตั้งแต่ละวันนะคะว่าท่านมีประสบการณ์อย่างไรมาบ้างค่ะและพบกับผู้นำที่มานะคะบรรยายแผน มา การ แค่ให้ เราได้รับฟัง คือการและการที่เห็นทางตรงภาคสนใจเราจะสัมมนานี้นะคะห้ามทุกท่านพลาดเป็นอันขาดค่ะสำหรับค่ำคืนนี้ค่ะทุกท่านคะนะคะเราราตรีสวัสดิ์กันแต่เพียงเท่านี้ค่ะ ขอ ขอบคุณ ราตรีสวัสดิ์ค่ะสวัสดีค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
คุณครับ
ขอบคุณค่ะ
คุณคร
สวัสัดีค่ะ
บ ราตรี สวัสดิ์ครับ
สวัสดีค่ะ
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 โค้ชยุทธแล้วก็ขอบพระคุณ
ขอบคุณครับ
ครับผมขอบคุณมากเลยครับ
ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ
ฉันต้องทำให้ได้ ขอเป็นดาวที่ เปล่งประกายงด